คนปีฉลูเป็นคนดื้อยึดถือความคิดของตัวเองเป็นคนช่างคิดตรงไปตรงมาไม่ชอบเฟกและซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองที่สุดมีนิสัยชัดเจนรักสงบรักคุณธรรมรู้ผิดชอบชั่วดีไม่ชอบสู้รบปรบมือกับใครถ้าไม่จำเป็นมักจะหลีกเลี่ยงการแข่งแย่งชิงดีใครจะเอาก็เอาไปฉันไม่เอาด้วยจบนะแต่ถ้าให้ทำอะไรทำหมดทำสุดเป็นคนจริงคนหนึ่งเลยแหละครับคนปีวัวเป็นคนที่รับฟังคนอื่นนะแต่ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องก็มักจะแย้งขึ้นทันทีเพราะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬาใครที่เก่งจริงๆคนปีวัวมักจะยอมรับนับถือและถ้าคนปีวัวยอมรับใครแล้วก็จะคอยปกป้องเขาเลยแหละถ้าได้ปักใจกับใครแล้วจะมีความเชื่อความยึดมั่นกับคนคนนั้นมากๆเลยแหละคนปีฉลูส่วนใหญ่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงเกลียดแล้วเกลียดเลยและจะตีตัวออกห่างทันทีเรื่องของสไตล์ของคนปีฉลูนะครับมักจะมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ชอบตามใครไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ที่ฉันชอบชอบยังไงจะแต่งแบบนั้นเลยครับแต่ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนึกถึงครอบครัวนึกถึงหน้าที่ความถูกต้องความเหมาะสมเป็นหลักและเพื่อความถูกต้องบางครั้งคนปีฉลูมักยอมฉีกยอมฝืนยอมขัดใจตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจึงเป็นคนที่ชอบเสียสละชัดเจนคนปีฉลูต่อให้เป็นคนเก่งแต่ก็ไม่ชอบเอาหน้าไม่ชอบเบียดเบียนใครและไม่ชอบสร้างภาพให้ตัวเองโดดเด่นเกินไปเพราะไม่ใช่คนหิวแสงในเรื่องหน้าที่การงานนะครับคนปีฉลูนั้นเป็นคนทำงานจริงจริงจังทุ่มเทเวลาทำงานก็มักทำงานหนักถึงหนักมากๆทุ่มเทรับผิดชอบงานได้ดีมากเป็นคนที่เก่งทำอะไรได้หลายอย่างชีวิตมักโดดเด่นในเส้นทางของการทำงานหนักอยู่เสมอไม่เหนื่อยบ้างเหรอทำงานแบบทุ่มเทเกินร้อยเลยเลยครับและถ้าได้เจ้านายดีจะถูกโปรโมทให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานแบบเด่นมากแต่ถ้าได้เจอเจ้านายไม่ดีเมื่อไหร่ก็จะถูกใช้เยี่ยงทาสไม่เห็นคุณค่าทั้งที่คนปีวัวทำงานหนักมากถึงมากที่สุดและทำงานจริงคนปีฉลูนะครับถ้ามีโอกาสที่ดีเข้ามาพยายามหางานหาเจ้านายที่ดีหาสังคมที่ดีเพื่อจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบเพราะคุณเป็นบุคคลที่มีคุณภาพจำไว้นะครับสู้ๆนะพี่วัวและคนปีวัวนี่นะครับใครก็ตามที่ได้คุยด้วยมักจะรู้สึกปลอดภัยเป็นคนที่ไว้วางใจได้คนหนึ่งเลยแหละและคนรอบข้างก็มักจะนำเรื่องสารทุกข์สุขดิบมาเล่าให้ฟังหรือมักมาระบายความทุกข์กับคนปีฉลูอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดในชีวิตจึงมักต้องแบกรับหรือคอยรับฟังปัญหาของผู้อื่นซึ่งแท้ที่จริงแล้วคนปีฉลูไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเท่าไหร่นะแต่เพราะความขี้สงสารก็เลยอดไม่ได้เท่านั้นเองจริงหรือไม่จริงและไม่ใช่แค่รับฟังเฉยๆนะครับถ้าคนปีวัวสามารถช่วยอะไรใครได้แล้วก็ก็มักจะช่วยอย่างเต็มที่เสมอราวกับว่าปัญหาของผู้อื่นก็เหมือนปัญหาของเราเองจิตใจตรงนี้ดีมากๆเลยครับเป็นคนดีมากเลยพี่วัวแต่เมื่อชีวิตเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนก็มักจะแค่รับฟังอย่างเดียวและไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวเนื่องจากพบประสบการณ์ว่าเวลาช่วยใครไปมักเดือดร้อนทุกทีถูกต้องไหมครับก็เลยเริ่มจะเพลาๆเรื่องนี้ลงแต่ก็ไม่ได้ใจดำซะทีเดียวนะครับมักจะให้คำแนะนำปลอบโยนปลอบใจจนคนอื่นหายทุกข์แทนครับในเรื่องความรักของคนปีฉลูนะครับจะเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่เช่นช่อดอกไม้การขอความรักเทศกาลต่างๆหรือการแสดงความรักต่อหน้าผู้คนเยอะๆคนปีฉลูนั้นมักไม่ค่อยทำมักชอบคุยเรื่องความรักกันแบบสองต่อสองมากกว่าพูดง่ายๆคืออะไรที่ไม่ใช่นิสัยฉันฉันจะไม่ทำเพราะไม่ชอบความโอเวอร์นั่นเองก็ดีนะพี่วัวและการทำบุญเสริมดวงให้คนปีฉลูนั่นก็คือการถวายสังฆทานด้วยโคมไฟคู่หรือหลอดไฟคู่เชิงเทียนคู่จะช่วยส่งเสริมเรื่องวาสนาให้กับคนปีฉลูได้อย่างดีมากเลยทีเดียวคนปีฉลู มีความทุ่มเท จริงจัง รู้จักรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแมงปอขอนิดเดียว ให้คนปีฉลูทำงานให้ถูกที่ไม่เกิน สิบ ปีจะได้ร่ำรวยครับ ขอให้โชคดีมีวาสนา ร่ำรวย และประสบความสำเร็จนะครับ คนปีฉลูครับ